สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับครูทั้งสองท่าน ครูปูแล้วก็ครูใหญ่นะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องบ้านเรือนเคียงกันค่ะ เด็กๆ ทราบหรือเปล่า บ้านเรือนเคียงกันคืออะไรเอ่ย คุณครูจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ อย่างเช่น บ้านน้องอัญชัน อยู่ติดกับบ้านพี่มิมิวนะคะ แล้วก็เล่นด้วยกัน แบบนี้เราเรียกว่าบ้านเรือนเคียงกันค่ะ ก็คือผู้ที่อยู่บ้านใกล้กัน ติดกันนะคะ ซึ่งเราจะต้องมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน มีการพูดคุย พบปะสังสรรค์กันนะคะ แล้วก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ
อย่าลืมช่วยเหลือแบ่งปันเพื่อนบ้านด้วยนะคะ เพื่อจะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ
ค่ะ สัปดาห์นี้คุณครูก็จะมีการบ้านนะคะ ให้นักเรียนถ่ายภาพร่วมกับเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นภาพการรับประทานอาหาร การเล่นด้วยกันนะคะ ส่งคุณครูทางไลน์เหมือนเดิมนะคะ แล้วเด็กๆ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดใบงานที่คุณครูให้ไปด้วยนะคะ ค่ะ กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ เด็กๆ บ๊ายบาย